ผู้ชมคะในปัจจุบันนี้นะคะในเรื่องของการยืนยันตัวตนเนี่ยเราก็มักจะมีการยืนยันด้วยลายนิ้วมือกันเป็นประจำด้วยนะคะซึ่งล่าสุดทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะโดยกองทะเบียนประวัติอาชญากรก็มีการพัฒนาระบบนะคะในการตรวจสอบทะเบียนประวัติอาชญากรอย่างต่อเนื่องด้วยซึ่งประกอบไปด้วยฐานข้อมูลนะคะโดยมีฝ่ามือสันมือใบหน้าแล้วก็ม่านตานะคะและทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะท่านเองก็ได้มีการมาเปิดโครงการขยายและพัฒนาระบบตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมืออัตโนมัติระยะที่ ห้า หรือที่เรียกว่า เอ เอฟ ไอ เอส ห้า นั่นเองค่ะ ที่อาคาร เจ็ด กองทะเบียนประวัติอาชญากรค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการขยายและพัฒนาระบบตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมืออัตโนมัติระยะที่ ห้า หรือที่เรียกว่า เอ เอฟ ไอ เอส ห้า นะคะโดยย่อมาจาก Automated Fingerprints Identification System ห้า พร้อมด้วยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบงานสืบสวนสอบสวนได้เข้าร่วมพิธีดังกล่าวด้วยค่ะโดยพลตำรวจตรีเจนเชิงประทุมสุวรรณผู้บังคับการกองทะเบียนประวัติอาชญากรและข้าราชการตำรวจในสังกัดร่วมให้การต้อนรับนะคะนอกจากนั้นแล้วทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ท่านเองก็ได้เปิดโครงการแล้วก็ชมการสาธิตกระบวนการตรวจสอบประวัติด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เอ เอฟ ไอ เอส ห้า ด้วยค่ะ ทางด้านของผู้บังคับการกองทะเบียนประวัติอาชญากรนั่นก็คือท่านพลตำรวจตรีเจนเชิงประทุมสุวรรณค่ะท่านเปิดเผยถึงเรื่องนี้ด้วยท่านบอกว่าตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการมอบนโยบายแก่ข้าราชการตำรวจเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาโดยมุ่งเน้นแก้ไขปัญหาอาชญากรรมที่สร้างความเดือดร้อนต่อพี่น้องประชาชนการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลการพัฒนาระบบฐานข้อมูลและนำเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยมาใช้ขณะที่โครงการลบประวัติล้างความผิดคืนชีวิตให้ประชาชนของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำให้การพัฒนาของกองทะเบียนประวัติอาชญากรทางด้านฐานข้อมูลประวัติอาชญากรรมและการเชื่อมโยงข้อมูลในระบบเครือข่ายมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะโดยเฉพาะระบบคอมพิวเตอร์ เอ เอฟ ไอ เอส ห้า จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการสนับสนุนงานสืบสวนสอบสวนตอบสนองต่อการปฏิบัติตามนโยบายดังกล่าวด้วยค่ะซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ เอ เอฟ ไอ เอส นี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่ช่วยการทำงานแก่เจ้าหน้าที่งานทะเบียนประวัติอาชญากรมีการพัฒนาการอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเป็นระบบคอมพิวเตอร์ เอ เอฟ ไอ เอส ห้า ซึ่งประกอบด้วยฐานข้อมูลฝ่ามือสันมือใบหน้าและม่านตา โดยมีพื้นที่จัดเก็บข้อมูล สามสิบ ล้านรายการด้วยกันค่ะ ความเร็วในการสืบค้นลายพิมพ์นิ้วมือ สิบห้า ล้านนิ้วต่อวินาที รองรับปริมาณงานสืบค้นลายนิ้วมือ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายต่อวัน และรองรับการเชื่อมโยงข้อมูลในระบบเครือข่าย อีกทั้งยังมีระบบต่างๆ ที่สนับสนุนภารกิจในการให้บริการแก่หน่วยงานภายใน ภายนอก สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตลอดจนโครงการที่เริ่มเปิดให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป เพื่อให้ได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้น ตามเจตนารมณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และของทางรัฐบาลด้วยนั่นเองค่ะ
ครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสำหรับที่กองทะเบียนประวัติอาชญากรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพราะว่ามีการนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับมาบูรณาการแล้วก็ใช้สำหรับเรื่องของการพิมพ์ลายนิ้วมือหรือว่าตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมือนะครับเป็นในส่วนของระยะที่ห้านะครับหรือว่าที่คุณรันบอกไปก็คือ
ค่ะ อืม
เอ เอฟ ไอ เอส ไฟว์ นั่นเองนี่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ในแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาที่กองทะเบียนประวัติอาชญากรค่อนข้างมากเลยทีเดียว ตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายนี่นะครับคุณผู้ชมก็เป็นบริเวณอาคารแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ติดกับนะครับอาคารสตูดิโอของเรานี่เองนะครับซึ่งในแต่ละวันเราก็จะเดินผ่านอาคารแห่งนี้ก็จะสังเกตเห็นว่ามีพี่น้องประชาชน
ใช่ค่ะ อา ค่ะ อืม
มากันเยอะเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อีกหนึ่งโครงการที่ดีที่ผมชื่นชอบก็คือโครงการลบประวัติล้างความผิดคืนชีวิตให้กับประชาชน
ค่ะ
ของรองโจ๊กนี่นะครับคุณผู้ชมเพราะว่า
อา
คือต้องให้โอกาสสำหรับแต่ละคนเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งใจในการกระทำความผิดนะครับหรือว่าเคยทำความผิดตอนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ค่ะ
แต่ถ้าเวลาผ่านพ้นไปนะครับเขาอาจจะมีความคิดที่โตมากขึ้น
อืม
ความประพฤติหรือว่าพฤติกรรมก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนี่นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นโครงการนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีเลยทีเดียวในการที่จะลบประวัติล้างความผิดแล้วก็คืนชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองนี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศในระหว่างที่ทั้งนะครับบิ๊กเด่นก็คือท่านผบ.ตร.ของเรา
ค่ะ
รวมไปถึงรองโจ๊กนี่นะครับคุณผู้ชมอยู่ด้านหลังบิ๊กเด่นแล้วก็ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายนายนี่นะครับก็เข้าร่วมในพิธีการนะครับที่ผ่านมานั่นเองก็ถือว่าหลังจากนี้น่าจะมีการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
อืม ค่ะ คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าระบบการตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมืออัตโนมัติเนี่ย หรือ เอ เอฟ ไอ เอส เนี่ย เป็นการนำเอาเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์
ครับ
มาใช้งานร่วมกันกับหลักวิชาการทางด้านการตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมือบุคคล เพื่อที่จะใช้ในการตรวจสอบประวัติข้อมูลของผู้กระทำความผิดนะคะ ร่วมกันกับการตรวจสอบข้อมูลจากระบบฐานข้อมูลทะเบียนประวัติอาชญากรด้วย ตรงนี้ก็มีหลายหน่วยงานที่นำไปใช้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม
ซึ่งเนี่ยแหละก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีการพัฒนาระบบตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมืออัตโนมัติเป็นระยะที่ ห้า แล้วค่ะ
ครับ